สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว ผมจะมา แนะนำวิธีการปลูก ฟักแม้วนะครับ ฟักแม้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะปลูกไง เริ่มต้นก็ เราได้พันธุ์ฟักแม้วนะครับ มาก็จะเป็นลูกที่แก่ๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แก่ๆหน่อยก็คือสังเกต โอ้ นี่จะเน่าแล้วนะครับ สังเกตมันก็จะผิวออกสีเหลืองๆแก่ๆหน่อย แล้วก็จะเริ่มมี หน่อมีแหนงออกมานะครับ เนี่ย เริ่มมีหน่อออกมา เนี่ยนะฮะออกมาอย่างนี้ นี่ก็จะปลูกสัก ใส่กระถางก่อนนะครับ วิธีการปลูกก็เดี๋ยวมาดูกันครับ นะวิธีการปลูกก็ง่ายๆนะครับ แค่นำทุเรียนเอ้ยนำไอ้ <laughs> ฟักแม้วเนี่ยนะครับ วางลงไปแล้วก็ให้ ใช้ดินปลูกนะครับ อันนี้ต้องใช้ดินเก่านะครับ มันจะชอบดินที่ร่วนๆหน่อยนะครับ ใส่พวก ขุยมะพร้าวเสร็จแล้วเราวางลงไปนะครับ วางลงไปเลย วางลงไปให้ ดิน กบข้างๆของเนี่ย ประมาณ1/4นะครับ1/4หรือครึ่งหนึ่งก็ได้1/4วางไว้แบบนี้ ประมาณ ทิ้งไว้ประมาณ 10 ถึง 15 วันหรือประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็จะ แตกรากนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่นี้เพราะว่าธรรมชาติของ ฟักแม้วเนี่ยมันจะหล่นลงมาแล้วมันก็เกิดเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราวางไว้อย่างนี้นะครับ ก็เลือกหน่อขึ้นตรงไหนก็วางลงไปเลยนะครับ ให้ ฝังดินไปประมาณ1/4ครับ แค่นี้ครับ อีกสัก 10 วันเราค่อยมาดูกันนะครับว่าจะแตกยอดยังไงนะครับ นี่แค่วางไว้นะครับ วางไว้ให้ ฝังลงไปในดินมัน1/4ของลูกมันนะครับ การเลือกลูกก็เลือกลูกที่มันแก่ๆมีผิว แข็งช้ำนะครับ เนี่ยก็จะเริ่มแตกหน่อ วางลงไปนะครับ นะฮะเดี๋ยวเสร็จนี้เราจะมาดูกันอีกประมาณดูให้ดูใกล้นะครับ ครับนี่ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว อีก 2 อาทิตย์เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มแตกยอดผมจะมาทำให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ